สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สิ้นสุดฝันร้ายนะครับกึ๋นของสล็อตทำงานหงปลดล็อกอัดวิลล่า 2-0 มาร์ติเนสแจกโชคซาร่าซัดลูกที่ 250 หวานเจี๊ยบอัดหูดากเบาๆ ในที่สุดเสียงเพลงแห่งชัยชนะก็กลับมาดังกระหึ่มแอนฟิลด์นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราปลดล็อกพันธนาการสุดเลวร้าย ทำลายสถิติแพ้รวด 5 นัดในลีกได้สำเร็จหลังเปิดบ้านอัดสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า 2-0 นะครับระเบิดถังขี้คลายความกดดันมหาศาลบนบ่าของอาร์เนอ สล็อต โดยมีกึ๋นการแก้เกมที่เด็ดขาดเป็นกุญแจสำคัญและได้ของขวัญชิ้นโบแดง จากความผิดพลาดของเอมิเลียโน มาร์ติเนส เกือบไปแล้วมามาดาชิลี่โชเนบ นี่คือชัยชนะที่ไม่ได้มาง่ายๆสิงห์ผงาดบุกมาอย่างดุดันและเกือบดับฝันเจ้าบ้านตั้งแต่นาทีที่ 5 เมื่อมอร์แกนโรเจอร์ปั่นด้วยเท้าขวาบอลพุ่งชนเสาเต็มๆแต่ยังต้องยกเครดิตให้กับ กีออกี้มามาร์คดาชิลี่นายทวารหงแดง ที่โชว์ซูเปอร์เซฟปัดลูกยิงฉลับของแมตตี้แคทชนขาด และป้องกันลูกยิงไกลของโรเจอร์ช่วยทีมยังอยู่ในเกม แท็กติก masterstroke พลิกเกม จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคือการตัดใจสุดเด็ดขาดของอาร์เนอ สล็อตนะครับที่กล้ารับฟลอเรียนเวียตแล้วส่งโดมินิกโซบอสไล ลงมาบัญชาเกมในตำแหน่งหมายเลข 10 นี่คือกุญแจที่สล็อตต้องการ เขาใช้ความขยันและการเพรสซิ่งสูงอันชันฉลาดของมิดฟิลด์ฮังการีไล่บทขยี้บี้แหลกสไตล์เสี่ยงเป็นเสี่ยงของวิลล่าที่พยายามต่อบอลจากด้านหลัง นอกจากนี้การส่งแอนดี้โรเบร์ตสันกลับมาเป็นตัวจริงและดันขึ้นสูงจนเกือบจะเป็นกองหน้าฝั่งซ้ายก็สร้างปัญหาแนวรับทีมเยือนอย่างหนัก ของขวัญจากแชมป์โลกสู่ประตูที่ 250 และแล้วประตูที่รอคอยก็มาถึงนะครับในนาทีที่ 38 จากความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยของเอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารดีกรีแชมป์โลกที่พยายามจ่ายบอลสั้นหน้าปากประตู แต่กลับเป็นการส่งไปเข้าเท้าโมซาลาห์ที่ยืนอยู่รอโล่งๆ King of Egypt ไม่พลาดนะครับสังหารเข้าไปนิ่มๆเป็นประตูที่ 250 ของเขากับสโมสรและเป็นประตูที่ปลุกแอนฟิลด์ให้ตื่นจากฝันร้ายอย่างแท้จริง ก่อนที่ไรอันกาเฟนแบกจะมายิงฉลับกองหลังในนาทีที่ 60 เป็นประตูตอกฝาโลงทำลายขวัญและกำลังใจทีมเยือนจนหมดสิ้น นี่คือ3แต้มอันล้ำค่ากว่าชัยชนะในนัดไหนๆมันคือการกลับมาของศรัทธาและเป็นเครื่องยืนยันว่ากึ๋นของอาร์เนอ สล็อตยังคงเฉียบขาดเสมอเมื่อทีมต้องการมากที่สุดนะครับ บทวิเคราะห์ชัยชนะที่ซ่อนแผล สล็อตถึงเวลาต้องใจเด็ดดรอปแบดลี่พ้นตัวจริง แม้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะปลดล็อกคว้าชัยชนะในลีกเหนือแอสตันวิลล่าที่ 2-0 ได้สำเร็จ แต่ท่ามกลาง 3 แต้มที่แอนฟิลด์มันมีฟอร์มการเล่นสอบตกอย่างรุนแรง ซ่อนอยู่และผู้รับบทบาทนั้นคือคอนเนอร์แบลลี่ที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการคว้าโอกาสทองที่นาเนอร์สล็อตหยิบยื่นให้ จุดบอดที่สวนทางกับทีม ในขณะที่จาจิมามันดาชิบุรีโชว์ฟอร์มเทพเซฟอุตลุดและผู้เล่นส่วนใหญ่ยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้แต่แบดลี่กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่น่าผิดหวังที่สุดในสนาม นี่คือโอกาสทองที่เขาต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ในช่วงชิลมี่ปิมปงแบ็คขวาตัวหลักต้องพักยาว 6 สัปดาห์แต่สิ่งที่ดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์เหนือตอบแทนคือฟอร์มที่น่าปวดหัวและไม่สามารถสร้างประโยชน์ใดๆให้กับทีมได้เลย ล้มเหลวสิ้นเชิงแม้สล็อตปูพรมให้แล้ว สิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่แค่การเสียบอลง่ายๆหรือการตัดสินใจที่คาดเดาไม่ได้แต่คือการที่เขาล้มเหลวแม้ว่าสล็อตจะพยายามปรับแท็กติกเพื่ออุ้มเขาอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม เกมนี้สล็อตสั่งให้อันเดียโรเบร์ตสันหุบเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กคนที่ 3 เพื่อเปิดที่ริมเส้นทั้งหมดให้กับแบดลี่ได้เติมเกมรุกอย่างอิสระในบทบาทที่เขาถนัดที่สุดแต่ผลลัพธ์คือ 0 แข้งพรสวรรค์ที่เคยโชว์ฟอร์มเด่นเมื่อฤดูกาลก่อนกลับไม่สามารถจุดประกายเกมรุกหรือสร้างความอันตรายใดๆเรื่อยๆ วิกฤตแบ็คขวาปัญหาเรื้อรังที่รอวันระเบิดการที่แบดลี่ยังคงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอาจเป็นเพราะตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่อย่างโจโกเมสเท่านั้นแต่หากฟอร์มยังคงดำดิ่งเช่นนี้การดรอปเขาไปนั่งข้างสนามคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นโดยด่วน ตำแหน่งนี้คือปัญหาเรื้อรังลิเวอร์พูลในซีซั่น 2025-36 อย่างแท้จริงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการถอยโดมินิก สวอสไลลงไปเล่นคือการเสียของอย่างมหาศาล นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกวินาทีในแอนฟิลด์จึงกำลังภาวนาให้ฟิมปงหายเจ็บกลับมาโดยเร็วที่สุดเพราะศักยภาพเกมรุกของเขาคือสิ่งที่ทีมขาดหายไป หากสล็อตยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ความหวังในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจต้องพังทลายลงเพราะจุดอ่อนเพียงตำแหน่งเดียว ชนะแล้วเสียงดังสล็อตฉวยโอกาสแซวเจอราร์ด กลางจอสด ปมเมินคำเชิญสโมสร หลังพาทีมปลดล็อกฝันร้ายพ่าย4นัดรวดในลีกกุนซือหงแดงอารมณ์ดีจัดหันไปหยอกแกล้มทวงสตีเวนเจอราร์ด ต่อหน้ากล้อง TNT Sport ทำเอาตำนานสโมสรถึงกับรีบรับคำพรุ่งนี้ผมไปแน่ ในที่สุดอาร์เนอ สล็อตก็กลับมาระเบิดรอยยิ้มได้อีกครั้งนะครับหลังจากพาลูกทีมหงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์หยุดสถิติสุดบูพ่ายแพ้ในลีก4นัดติดต่อกันไว้ได้สำเร็จโดยการอัดแอสตันวิลล่า 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เกมนี้เกือบมีดราม่าเมื่อวิลล่าส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายไปก่อนแต่โชคก็ยังเข้าข้างที่ถูกจับล้ำหน้าก่อนที่โมซาลาจะฉวยความผิดพลาดของนายทวารทีมเยือนซัดประตูที่250ในสีเสื้อหงแดงและปิดท้ายด้วยลูกยิงฉลับของไรอัน กราเฟนแบร์กที่ตอกฝาโลงพาทีมคว้า3แต้มสำคัญขยับขึ้นที่3ชั่วคราวนะครับ ให้หลังจบเกมนะครับสตีวีจีโดนแซวออกอากาศ แต่ดราม่าที่น่าสนใจยิ่งกว่าเกิดขึ้นระหว่างการให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อสล็อตต้องเผชิญหน้ากับคณะ นักวิเคราะห์ของ TNT Sport ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตำนานที่ยังมีลมหายใจอย่างสตีเวน เจอราร์ด ทันทีที่ผู้ดำเนินรายการทักว่านี่คือการเจอหน้ากันครั้งแรกของทั้งคู่สล็อตที่กำลังอารมณ์ดีก็ไม่รอช้าฉวยโอกาสนี้แซวเจอราร์ดทันทีประเด็นคือเขาได้เชิญอดีตกัปตันทีมรายนี้มาที่สนามซ้อมแบบอ้อมๆแล้วแต่เจ้าตัวกลับยังไม่มา จังหวะนี้ทำเอาสตีวีจีถึงกับต้องรีบแก้ตัวออกอากาศสดโดยตอบกลับทันควันว่าพรุ่งนี้ผมไปแน่ท่ามกลางเสียงหัวเราะและเสียงแซวจากสตีฟแมคนามานที่ร่วมวงว่าไปซ้อมหรือไปดูเฉยๆล่ะนั่น หยอกแรงเพราะรักจริงแม้จะเป็นการหยอกล้อที่ดูเหมือนเป็นการแฉเล็กๆแต่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นและที่น่าสนใจคือก่อนเกมนี้เจอราร์ดเพิ่งออกมาปกป้องสล็อตอย่างเต็มตัวจากกระแสข่าวลือเรื่องเก้าอี้ร้อนโดยจวกผู้ที่เรียกร้องให้ปลดกุนซือชาวดัตช์ว่าไร้สาระสิ้นดี การแซวครั้งนี้เปรียบเสมือนเป็นการกระชับมิตรของคนในครอบครัวหงแดงก่อนที่สล็อตจะต้องพาทีมเจอกับ2ศึกหนักในสุดสัปดาห์ทั้งการเปิดบ้านรับมือเรอัลมาดริดกลางสัปดาห์และบุกไปเยือนแมนซิตี้ในเกมลีกสุดสัปดาห์หน้า เหมือนโดนสตีวี่นอกใจปีเตอร์คาวนะครับเปิดอกเบื้องหลังวินาทีที่ต้องเรียนออกจากหงส์เพราะคู่หูตอเรสเจอหลาด มันเหมือนคุณมีแฟนสาวแล้วคุณเห็นเธอไปได้ดีกับคนอื่นคุณจะรู้สึกแบบโอ้ไม่นะพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับผมนั่งดูสตีวี่นอกใจผมทุกสัปดาห์เลย นี่คือคำเปรียบเปรยสุดเจ็บปวดจากปีเตอร์คาวนะครับอดีตดาวยิงขวัญใจนะครับที่ออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงถึงสาเหตุที่เขาต้องเก็บกระเป๋าอำลาแอนฟิลด์โดยยอมรับว่าการประสานงานระดับเทลาพาทีระหว่างเฟอร์นันโด ตอเรสและสตีเวน เจอราร์ดคือจุดจบในเส้นทางค้าแข้งของเขากับลิเวอร์พูล การมาของเอลนิโย เท่ากับจุดจบของเขาสี่ ในขณะที่2อดีตสโมสรของเขากำลังโคจรมาพบกันปีเตอร์เขาได้ย้อนความหลังผ่านพอดแคสต์ OB1 อย่างตรงไปตรงมาว่าการย้ายมาของตอเรสในปี 2007 คือสัญญาณมรณะสำหรับเขา คือตอเรสเป็นเหตุผลที่ผมย้ายทีมใช่เลย คลาสกล่าว แม้เขาจะใช้เวลา 3 ฤดูกาลกับสโมสรแต่การมาถึงของยอดดาวยิงชาวสเปนได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลเอลนิโยไม่เพียงแค่แย่งตำแหน่งแต่ยังได้สร้างสายสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกับไอคอนสโมสรอย่างสตีเวน เจอราร์ดจนทำให้เขากลายเป็นส่วนเกินในทันที เจ็บปวดแต่ก็สวยงาม อดีตดาวยิงร่างโยงยอมรับนะครับว่า แม้ภาพที่เห็นมันจะบาดลึกถึงหัวใจ แต่เขาก็ไม่สามารถโกรธทั้งคู่ได้ลง เพราะสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมามันคือฟุตบอลที่งดงามที่สุด ใช่ครับ มันเป็นภาพที่เจ็บปวดที่ต้องทนดู แต่ในขณะเดียวกันมันก็สวยงามมาก เขาเสริม พวกเขาเข้าใจกันมากจริงๆ มันกลายเป็นคู่หูที่ลงตัวกันอย่างรวดเร็ว มันน่าเหลือเชื่อมาก สตีวี่ฉลาดมาก เขาเล่นอยู่ด้านหลังตอเรส ตอเรสจะหาช่องเล็กๆ แล้วก็เผาคู่แข่งทิ้งไปเลย เขาจะดวลกับคุณตัวต่อตัวแล้วก็หายไปเลย แถมยังจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด คุณรู้ทั้งรู้ว่าเขาจะทำอะไร แต่คุณก็หยุดเขาไม่อยู่อยู่ดี บทสรุปที่น่าเจ็บปวด น่าสนใจนะครับว่าแม้คู่หูเจอราร์ดตอเรสประสานงานกัน 23 ประตู จะถูกยกย่องว่าอันตรายที่สุดคู่หนึ่ง แต่พวกเขากลับไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยร่วมกันได้ ต่างจากยุคของเคลาเจอราร์ดซึ่งเจอราร์ดแอสซิสต์ให้เขา 5 ครั้ง ที่เคยคว้าแชมป์เอฟเอคัพร่วมกัน อย่างไรก็ตามสถิติ 81 ประตูจาก 142 เกมของตอเรส ก็คือคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมในวันนั้นปีเตอร์เคลาถึงต้องเป็นฝ่ายหลีกทางให้กับรักใหม่ที่สมบูรณ์แบบกว่าของกัปตันทีมของเขานั่นเอง เราปิดท้ายกันที่ ผมไม่ให้พาดหัวหรอก เป๊ปต่อกับสล็อตอย่างเหนือชั้นหลังกุนซือหงส์โอดครวญเรื่องขนาดทีม เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับโชว์ความเก๋าปฏิเสธที่จะเปิดศึกน้ำลายกับอาร์เนอร์สล็อตอย่างมีชั้นเชิง หลังจากกุนซือลิเวอร์พูลพยายามจุดประเด็นดราม่าเรื่องความลึกของขุมกำลัง โดยนายใหญ่เรือใบสีฟ้าตอบกลับสั้นๆแต่เจ็บจี๊ดว่าคุณจะไม่ได้พาดหัวข่าวจากผมหรอก ผมขอโทษด้วย จุดเริ่มต้นดราม่าสล็อตโอดครวญหลังทิ้งถ้วย ชนวนเหตุครั้งนี้ปะทุขึ้นหลังจากที่สล็อตตัดสินใจส่งทีมชุดเด็กที่ปราศจากตัวหลักแม้แต่คนเดียว ลงสนามในเกมคาโรคัพก่อนจะโดนคริสตัลพาเลซถล่มยับเยิน 3-0 หลังจบเกมกุนซือชาวดัตช์ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงโยนความกดดัน โดยชี้ว่าแมนซิตี้และเชลซีมีขุมกำลังที่เหนือกว่าลิเวอร์พูลมหาศาล ทั้งที่หงแดงเพิ่งทุ่มเงินไปกว่า 450 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ ผมเห็นไลน์อัพซิตี้พวกเขาเปลี่ยนทีมแต่ก็ยังดูเหมือนเป็นทีมตัวจริงสล็อตกล่าวส่วนเราขาดผู้เล่น 4 คน แต่กลับต้องส่งเด็กลงเล่นถึง 6 คน ต่อกลับแบบผู้ชนะเป๊ปโชว์ความเหนือชั้น ในทางกลับกันแมนซิตี้ก็เปลี่ยนทีม 10 ตำแหน่ง แต่ขุมกำลังที่เหลือก็ยังแข็งแกร่งพอที่จะบุกไปชนะสวอนซี 3-1 สบายๆ และเมื่อสื่อมวลชนพยายามยื่นไมค์ให้เป๊ปกัวเดียล่าเพื่อหวังจุดไฟสงครามประสาท เขาก็ตอบกลับอย่างเรียบง่ายและเฉียบคมที่สุด เราไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ประโยคสั้นๆนี้คือการตบหน้ากลับไปเบาๆว่าปัญหาของลิเวอร์พูลอาจไม่ใช่ขนาดทีมแต่เป็นการจัดการผู้เล่นบาดเจ็บ ก่อนที่เป๊ปจะปิดจ็อบด้วยการปฏิเสธที่จะเล่นตามเกมของสื่อ ความลึกของทีมของเราก็เหมือนเดิมคุณจะไม่ได้พาดหัวข่าวจากผมหรอกผมขอโทษด้วย สล็อตกลืนน้ำลายปิดฉากดราม่าดูว่าการสวนกลับอย่างมีชั้นเชิงของเป๊ปจะได้ผลทันทีเพราะในเวลาต่อมาเนอร์สล็อตก็ต้องรีบออกมากลืนน้ำลายตัวเองในงานแถลงข่าวครั้งถัดไปโดยระบุว่าเราไม่ขาดอะไรเลยผมมีความสุขอย่างสมบูรณ์กับทีมนี้เป็นการปิดฉากดราม่าที่ตัวเองเป็นคนเริ่มต้นไปโดยปริยายนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่2พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ